Batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ Batman จะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map
อะไร
ไปตกปลา
ไปตกปลากันครับ
แต่วันนี้แบทเป็นฝาแฝดกับพี่ออโต้นะคะ
โปร fishing วันนี้มาเล่นกับมามิสุดสวยนะครับ
แต่วันนี้หมามีเป็นมือใหม่แบทก็เลยจะมาสอนนะคะ
กับพี่ออโต้ FC number one ของน้องแบท
ในนี้พี่ออโต้เก่งสุดส่วนในนี้ที่สองคือแบท
ที่โลคือมี คลิป EP นี้จะเป็น EP ที่ ลูกสอนแม่ตกปลานะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรก
มันมีออโต้ด้วยนะหมามีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปกอเอ็นกัน
เดี๋ยวนะ
หมามีตกปลาได้กี่ตัวแล้ว
เอาขายหมดแล้ว
ตกตามดิ อัดคลิปอยู่ครับ
ทำไมกดไป auto ไม่ได้
บ๊ายบาย
ทำไมมันกด auto ไม่ได้
ก็หมามีเป็นมือใหม่เดี๋ยวเขาจะหาว่าโกงไง
อะก็ทำที่เป็นแบบ
เดี๋ยวเขาหาว่าโกงตั้งแต่เริ่มได้ของเดียว
เฮ้ยใครได้ของดี ดี
หมามีมีตังกี่บาทอะ มีตังกี่บาทอะ
100 กว่าบาทเองครับ
100 กว่าบาท ใครได้ของดีอะหมามีเหรอ
เนี่ยของใครเนี่ยใครอะ
ของพี่ออโต้มั้ง
ไปใกล้ๆ
พี่ออโต้บอกว่าอะไรอะ เดี๋ยว20.20
2 ทุ่ม 20
20ไปนะคะ
ได้ครับ
ไปก่อนอื่นได้ไหม อ๋อมี
ไปได้ไหมมีไปด้วย
อ๋องั้นขึ้นเรือพี่ออโต้ไป ไม่ดีกว่าขึ้นเรือหนู มาเรือฟรีหนูมีเรือฟรีอันนี้อยู่
ไหน ไหนไปสิ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอหาเรือก่อน 15,000นี้ดีปะ700,000อยากได้เรือเนี้ยแต่ว่ามันไม่ให้จ่าย งั้นเอาเรือนี้ไปก่อนราคาฟรีเอาเรือ
ทำไมใครตกแล้วมีแสงวุบวับวุบวับด้วย
มาขึ้นเรือหนู
เรือเนี่ยนะเรือที่ราคาแพงแป๊บนึงตกนะ
ราคาแพงอะไรมันราคาฟรี
อ่ะแล้วไม่เอาราคาแพงๆมา
ตังค์ไม่พอตังค์50,000
ตังค์50,000ไม่พออีกแล้วกลับมาหน่อยสิขึ้นเรือด้วย
ก็มันไม่มีแล้วอ่ะมันไม่ขายอ่ะ
พายมาใกล้ๆสิครับ
ก็ใกล้ๆขนาดสุดแล้วเนี่ยยังไม่ได้อยู่หรอเนี่ย โจโต้อะ รออย่าพึ่งอย่าตกปลานะถ้าเราได้ของดีแล้วตกบนเรือมันจะตกน้ำ
แล้วนั่งกันยังไงหมดนั่นนะ
ขึ้นมาพี่ออโต้ขึ้นมา
เอ้ย Batman
อะไร
อย่าพูดอย่างนั้นครับ
อ๋อขึ้นเรือพี่ออโต้
อ๋อ เรือไฮโซกว่าเอาตกน้ำ
ดีถ้ามันได้ของดีถ้ามันได้ของดีมันจะตกเรือนะถ้าตกเรือไม่ช่วยนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ตกเรือหนูไม่ช่วยนะ
เพราะมีไม่ปลาน้อยสุดไม่ต้องรีบตกก่อนคนอื่น
ปลาน้อยมันก็ดีมันหนักกระเป๋า ปลาเยอะๆมันหนัก
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ว้าวมันมาโลกสองได้แล้วอะ แบบโอ๊ยตกน้ำ
<laughs> บอกว่ามีตกตัวเองตกเองสมน้ำหน้าเลย
มามีเอ้ยป่าครับว่าป่าว่าหนูเอ้ยมามีว่าหนูว่าสมน้ำหน้าค่ะ แต่หนูแค่ตกเรือเฉยๆครับ
ใช่ไหม
เท่ครับ งั้นวันนี้ไปทะเลกันครับ มามีว่ามา
ใกล้สว่างแล้วโอ้ยตกน้ำเลย
โหไม่สอนมามีเล่นเลยอะ
นี่
มาตกปลาก่อนนี้
พี่ออโต้โชว์ปลาสุดหรูหราหมาเห่า
หมาเห่าเหรอ
หมาเห่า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 
แต่หนูเคยมีหมาเห่าเยอะกว่านี้ อุ้ย ตกมาได้ baby shark
Baby shark
หนูได้ baby shark
Baby shark
นี่หนูได้ baby shark พี่ออโต้ก็ได้ baby shark ก่อนแล้ว
เอ้าโหเบ็ดหลุด
หนูได้ baby shark ทำไมหนูเบ็ดตกปลาหนูกลายเป็น baby shark อะ
ไม่รู้สิครับ
baby shark มาตกปลาให้หนูอะ มันเหมือนจระเข้กิน baby shark อะดูอะ
<laughs> จริง
เอาได้ของขวัญหยุด
แบทโอเวลามันขึ้นตรงเนี้ย ที่มันเป็นแถบๆอ่ะต้องกดยังไงครับ
ขึ้นยังไงอะ
มันหลุดตลอดเลย แถบสีฟ้าๆตรงเนี้ยเวลากดสีแดงเสร็จแล้วเดี๋ยวดูนะ ดูนะ เนี่ยกดยังไง
เนี่ย เราต้องกดคลิกให้มันถึงตรงนี้ไง
ก็เนี่ยมันไม่ขึ้นน่ะทำไงอ่ะ
ถ้ามันมีไม่ขึ้นมันมีเดินตามลงมา มันมีไม่ตังเท่าไหร่อะ
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
เดี๋ยวมีขายปลาก่อนก็ได้
มันมีกดคำว่า shop
ชอบอะไรล่ะมีต้องขายปลาก่อน
มามีกดคำว่า shop ก่อนกดคำว่า shop ก่อน
ขายก่อน
กดตรงที่ร้าน shop ที่
เนี่ยได้500แล้ว
กด shop กด shop
ชอบอยู่นู่น
กดไปที่ shop
อ๋อตก
มามีไม่ตังอยู่กี่บาทนะ
500ครับ
แต่หนูมีตังอยู่50,000
อ่ะ shop กดแล้วแล้วไงต่อ
shop แล้วกดอันนี้
ซื้อไหน น้ำยา
อันแรก
แรกครับ
แล้วก็ซื้อเลยแล้วก็มาหยิบที่กระเป๋า
มาหยิบที่กระเป๋า
ข้าวกดตรงนี้แล้วก็กิน มันจะทำให้เรามีแรงมากขึ้น
กิน
แล้วก็ไปตกปลาต่อ
อ๋อคือหมามีไม่ค่อยมีแรง จะตกไม่ได้
แต่วันนี้มันจำกัดเวลานะมามีต้องรีบตก
เอา
นี่ของหนูเวลาจะหมดแล้วเนี่ยมันจะหมดแล้ว
อืม
Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดต้องรีบตกแล้วน้ำยาจะหมด Baby shark ตึ๊ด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  baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เนี่ยไม่ได้หลุดอีกแล้ว อ่ะ
baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark
มันต้องเป็นอะไรแน่ๆเลย
กินกลาง shark ตึ๊ดตึ๊ด
แน่นอน
ก็หมายังไม่ได้ฝึกเกาะแรกเลยอ่ะ
หรือว่ามีต้องเกาะแรกให้ผ่านก่อน
มี อะไปเกาะแรกกัน
เบ็ด ขึ้นเรือขึ้นเรือ
มันหลุดเสร็จเลย
เสกเรือนะเอาตกน้ำ
นี่คือรถที่ดีที่สุดที่หนูซื้อได้ละ
แบท
เกลือ
เรือยังไงอะ
เกลือสิ
โอ้โห ไปเลย
ใช้มือเดียวกดมันจะไม่ได้นะ
ไปเลยครับ
มันมีจะตกตรงนี้ที่ปลาตรงนี้มันมีตกไม่ได้
แบทถ้าเห็นหน้าแบทกับหมีดิ
ไม่เดี๋ยวมันต้องดูโครงกระโหลกไม่งั้นเดี๋ยวหนูไม่พาไปก่อนแรง
อ๋อ
กระโหลกเขียวอันเดียวคือมันง่ายสุด
อย่างนี้
อย่าดิก็บอกว่ามันจะไม่เห็นเส้นทางแล้วหนูก็เดี๋ยวหนูพาไปยากสุดเลยนะ
ไม่เดี๋ยว เห็นไม่ใช่แค่เห็น
เดี๋ยวหนูพาไปเห็นยากพาไปหายากสุดเลยนะเนี่ยมันไม่เห็นเส้นทางบอก มันเห็นแค่ข้างหลังมันต้องไปทางนั้น เข้าใจไหมเพราะเดี๋ยวเวลาคลิปมันจะหมด
อันนี้มันยังค้างอยู่เลยนะ
ก็เอานี้ออกสิ
บอกแล้วไม่ได้
แล้วก็ไม่ก็ไป reset อย่าเพิ่ง reset ดิเดี๋ยวมันไปเกินก่อนนั้น
ครับ
ครับ ให้ไปถึงก่อนนั้นก่อนแล้วค่อย reset
ครับ เกาะไหนเนี่ย
ก่อนนี้
ตรงไหนคือเกาะแรก
นี่ไงครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็บอกไงว่ามีกระโหลกเขียว เห็นมีเรือพี่ออโต้เดินเหมือนเรือพี่ออโต้ ขอดูก่อนว่าใช่เรือพี่ออโต้ไหมมันจะมีชื่อบอกเรือ
ตกน้ำหมดเลย
8 นาทีแล้ว
เดี๋ยวนะ
ขอเวลาอัดคลิปหน่อยนะครับพี่ออตมาปาครับ อัดคลิปได้ไหมครับปาครับอัดอยู่ครับ โอ้อยู่บนเรือใครก็ไม่รู้ครับ โน้เบ็ดตกปลาหนูพัง
แบทไปเกาะอื่นก็ได้นะเดี๋ยวนี้จะ
มันก็ได้
เกิดใหม่แล้วก็ไม่ได้ลูก มันยังค้างได้อยู่เลย
แม่หมอนอะไรไปจะเปลี่ยนให้
เอาไม่งั้นมามีก็กด auto โอ้ยมีคนได้ปลาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยใครอะ
หนู
แบทได้เหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ใช่แล้วขี้หมูโอ้โห เขาออกมาโชว์ใช่ไหมเนี่ย
แต่หนูมี Baby Shark นะ ไปปลามันไม่ขึ้น
เออเนี่ยพอมาเกาะนะ ดีแรง
บอกแล้วโอ้ไม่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 ก่อน
เอามาไหนอะแบทไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
แบทไปกับคนอื่นเลย
ไปก็ได้ไปก็ได้
ตกเรือดิ
bye bye
ตกเรือ ตกเรือ ไปกันเถอะ อุ้ย
อุ้ยตกเรือตกเรือตกเรือ ดีนะเขามีนิสัยที่ดีมากเลย
อืม
ดีและอ่อนโยน
เพราะว่าเขา ย้อนกลับมารับแมทใช่ไหมครับ
หนูเป็นจระเข้หนูว่ายน้ำได้ แต่หนูขี้เกียจว่าย นี่ Baby Shark ตึ๊ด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  baby
ไม่ใช่ลึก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 
หนูมี Baby Shark อยู่ มา shark ตึ๊ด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  มา shark
ได้ของขวัญคืออะไร
ว้าวปลาหนูเป็น อะไรไม่รู้แต่เอา Baby Shark ออกมาก่อน คลิป10 นาทีแล้ว
ตกไปวิ่งไปก่อน ไปได้ของดีบ้างปะ
มาตกเกาะนี้เฉย มาเฮ้ยมีคนได้ของดีบนเกาะนี้มันเห็นมันเป็นฉลาม แต่มันคิดว่าปลาบกตัวนี้
แต่ EP นี้แบทยังไม่ได้ของดีเลย
ได้แล้วไงก็เป็น Baby Shark อะ
นั่นคือของดีแล้วเหรอ
ก็ตอนหนูอยู่โลกหนึ่งอะหนูได้1 ใน 2,200อันนั้นมันเป็นของดีของโลกหนึ่งไง แสดงว่าอันนี้เยอะกว่าค่ะ ที่มันมีได้1 ใน 512หนูได้1
มีมือใหม่อ่ะมีมือใหม่
ใน 2,500
เข้าใจคำว่ามือใหม่ไหมครับ
เอาเก็บเบ็ดนอน
แต่
ป่าเขาอยากมีส่วนร่วมในคลิป
ไม่เก็บเบ็ดนอนได้แล้ว
ป่าเขาอยากออกคลิป
ว้าวมีคนได้
<laughs> อุ้ย
อะไรอะ
โชว์ที่ตัวเมื่อกี้
เอาเก็บเบ็ด
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันของเพื่อน
หมดเวลาเก็บเบ็ด
อะไร โอ้เขาออกมาโชว์แบทเขาออกมาโชว์แบท
หนูได้ปลาอะไรอะ1 ใน 7
รอบนี้แบทไม่ได้ของดีเลยอะลูก เฮ้ยทำไมเบ็ดแบทสวยจัง
ว่าหนูซื้อมา ราคาแพงมากน่าจะ20,000 กว่า
พูดเป็นเล่น เก็บเบ็ดนอนได้แล้วลูก
ยังไม่ได้ของดีเลย
ให้ได้ของดีแล้วค่อยปิดคลิปอะค่ะ
ครับ
รอตั้งนานของดียังไม่มาอีก อานะโมตัสสะภะคะวะโตไม่ต้องละ
ช่วย
auto เลยหนูปวดฉี่ ปวดฉี่ครับ
มีเล่นให้มา
ไม่มันกด auto ได้ เพราะมันไม่ชอบกดมั่ว มี auto คลิกอยู่หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ
แหม
ไปปิดไฟดิ
ถ้าได้ของดีครับบอกนะ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ทำไมแบทต้องคาบปลาไว้ในปากด้วย
นะ ไม่ได้คาบก็ปลามันติดอ่ะ
แล้วก็เอาออกสิครับ
ขี้เกียจเอา
แบทบังเขาหมดเลย <laughs> แต่ของแบทอะ
ก็หนูกินไปแล้วอ่ะ
กินโดนแล้ว
หนูเคยได้ปลาตัวนี้มาด้วย
ครับ
ครับ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมว่าปลาหนู เบ็ด
ดูดิเขาได้เอามาโชว์กันเต็มเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรมาโชว์เขาเลย
หนูยังไม่ได้ ออโต้เนาะหนูว่าถ้ากดนิ้วอัตโนมัติอ่ะหนูว่ามันจะได้ของดีมากกว่า
ให้เขาตกเรือ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่
ไม่กดรับล่ะ
แล้ว มันรับไปแล้วแต่ว่ามันแค่ขึ้นมามั่วซั่วเฉย
ใช่
บอกแล้วเขาไม่เข้าใจ ติปปังทำไม
พูดไม่พอ ไปปิดคลิปเลย15 นาทีแล้วครับ
แต่เพื่อนยังไม่ได้ของดีเลยครับ
มันอาจจะไม่ได้ของดีไงวันนี้
ได้ อุ้ยหนูเปลี่ยนก่อนแล้วหนูยังไม่ได้ตัวนี้ขอให้ได้ตัวนี้น้ำมันสับเขาตัวตัวสบายเพื่อนกระโหลกแรกสีส้ม
เฮ้ยคนนั้นแต่งตัวน่ารักจัง
หนูเคยได้ปลาวาฬเกาะนี้ด้วย1 ใน 50,000นะ
ครับ เฮ้ยสวยปลาเขา
หนูเคยได้ปลา1
เฮ้ย
ใน 50,000ในเกาะนี้ด้วย
ครับ
แล้ว1 ใน 50,000มันเป็นปลาวาฬสีดำ
วันนี้คงไม่โชคดีนะครับ
ทำไมวันนี้โชคร้ายจังวัน วาเลนไทน์น่าจะโชคดี
เก็บเบ็ดนอนได้แล้วครับลูก
วาเลนไทน์วาเลน
ว้าว1 ใน 2010
ไหน ปะ
แต่มันเป็นของไม่ดีอ่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูก
ขอฟีบขอฟีบขอฟีบ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอุ้ยตกเรือไปเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด
กาล่าง
กระดิ่งกดคอมเมนต์ให้กำลังใจเราสองคนแม่ลูกด้วยนะครับไปแล้วครับ
ไปนอนแล้วนะครับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์
บุยบุย